โอเคครับผมกลับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ก็ลั่นไปกับการ์ดเกม summonermaster รุ่น newera เหมือนเดิมเลยนะครับผมเอาละครับผมถึงคิวแฮชแท็กของธาตุดินมั่งเนาะเป็นแฮชแท็ก Angel นะครับผม DY แล้วกันนะครับผมเป็น list deck ที่ถูก request มาเนื่องจากว่า Angel DY ใบใหม่เนี่ยค่อนข้างจะมี artwork ที่ค่อนข้างงดงามกันเลยทีเดียวนะครับผม list deck นะครับผมบอกได้เลยว่าตัวผมเองก็ไม่เคยเล่น list deck ธาตุดินแบบเป็น main หลักสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยลองเอาของที่มีนะครับผมมาจัดมาเจิดดูนะครับว่ามันจะเล่นได้ประมาณไหนนะครับผมสรุปแล้วก็คือได้มาประมาณนี้ครับผมโอเคไม่เสียเวลาไปดู list deck กันดีกว่าครับผมไปฮะ หยิบไม่หมดอีกแล้ว ใบแรกเลยเนาะก็คงจะแนะนำเป็นที่ Angel ธาตุดินใบใหม่นี่แหละครับผม คือต้องบอกครับผมจากที่ผมอ่าน ability แล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเขาเป็นแค่ตัว buff นะครับผม นะฮะเท่าที่ดูความสามารถก็คือเป็นแค่ตัว buff จริงๆเลยนะครับผม ability ครับบอกว่า hashtag Angel ธาตุดินอื่นฝ่ายเรานะครับผมดาบบวก1โล่บวก1นั่นเองนะครับผมแล้วก็ ability ถัดมาบอกว่าซิลนี้เข้ามาในสนามนะครับผม hashtag DY ธาตุดิน MP ค่าไล่3ขึ้นไปอื่น1ใบนะครับผมบล็อกการโจมตีนะครับผม จากซิลที่รวมร่าง2 turn นะครับผมจากจุดนี้เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยพลังเนี่ยคือค่าดาบแค่8โล่แค่10นะครับผมแน่นอนครับค่าโล่สูงอยู่แล้วแน่นอนว่ายืนที่ diff นะครับผมถามว่าจะยืนตีได้ไหมอาจจะต้องมีตัวเองนะครับผมอีก3ใบพลังสูงสุดก็คือแค่11นั่นเองนะครับผมจากจุดนี้ MP ค่าไล่4ค่าชาย3นะครับลงไปยืน diff ยาวๆนะครับผม ใบถัดไปเป็นตัว promo นะครับผมนั่นก็คือเจ้า ซิกนาเรียลนะครับผม The Scarlet Angel นะครับผมจากจุดนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าผมวางเอียงนะฮะคือ เป็นซิลค่าไล่3ค่าชาย3นะครับผมดาบ8โล่11นะครับผม มีท่ารวมร่างสูงสุดครับผมดาบ13โล่13นะฮะมาด้วยพร้อมกับ ability สั้นๆว่าซิลนี้ block freeze curse นะครับผมคือถ้าเล่นกับเจ้า Angel ชุดเอ็งเคเซียใบใหม่ครับผมก็จะบวก1หน่วยนะครับผมคือค่าดาบค่าโล่เนี่ยบวก1หน่วยตามเจ้าชุดเอ็งเคเซียใบใหม่นั่นเองนะครับผมคือจากจุดนี้ซิกนาเรียลครับยืนค้ำถ่อไปไม่มีอะไรครับผมแค่ block freeze curse นั่นเองนะฮะจากจุดนี้คือเป็นตัวใหญ่ๆนะครับผมนะก็ในเรื่องของการโจมตีไม่ว่าจะใช้ค่าดาบโจมตีหรือโล่โจมตีก็สามารถใช้ได้นะครับผมเนื่องจากเราเล่น deck ดินเนาะค่อนข้างจะดูดีนะครับผมหลังจากนั้นใบถัดไปที่ผมเลือกใส่เข้ามาใน deck นะครับผมนั่นก็คงจะเป็นเจ้าแองโกไลออนนะครับผมThe Earth Spirit นะครับผมเป็นซิลค่าไล่3ค่าใช้2ดาบ7โล่9นะครับผมรวมร่างสูงสุดคือรวมร่างดิน2ใบดาบ11โล่12นะครับผมมี ability บอกว่ามี Mystic Hashtag Earth ฝ่ายเราในชายนะครับผมซิลนี้เข้ามาในสนามซิล1ใบติด Stone Curse 2 turn Stone Curse ก็คือห้ามสั่งการห้ามขยับใดๆแต่ ability ยังทำงานอยู่นั่นเองนะครับผม ability ถัดมาครับบอกว่ามีดินอื่นฝ่ายเรา2ใบขึ้นไปในสนามนะครับผมซิลนี้ถูกโจมตีซิลนี้จะดาบบวกขึ้น2โล่บวกขึ้น2หน่วยนั่นเองครับและก็ทิ้งผลเป็นระยะเวลาถึง2 turn ด้วยเช่นกันนะครับผมจากจุดนี้ผมมองว่าค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว บล็อกนะครับผมเรียกว่าเป็น blocker ก่อนนะครับผมก็คือแบบว่ารับเท้าก่อนถูกตีก่อนนะครับผมถ้าถูกตีเมื่อไหร่เขาจะเบ่งกล้ามนั่นเองนะครับแล้วก็จะวิ่งไปตีใน turn ถัดไปได้นั่นเองค่อนข้างดีครับผมและในกรณีที่เราเล่นธาตุดินสังเกตว่าค่าโล่ของเราค่อนข้างสูงถูกไหมครับใบถัดไปที่ผมจะเอามาใช้ ability ในช่วงต้นนะครับผมแล้วก็ skill ใช้ได้ก็จะใช้นะครับผมนั่นก็คือเป็นสฟริงนั่นเองนะครับผม จากจุดนี้สฟริงนะครับผมนัยยะของผมคือเอามาใช้แค่ ability ต้นๆนะครับผม skill เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะกลายไปเป็นใบรองนั่นเองนะครับผม ability ของเขาบอกว่ามี Mystic Hashtag Earth นะครับผมฝ่ายเราในชายนะครับผมซิลนี้เข้ามาในสนามธาตุดิน 1 ใบใช้ค่าโล่ในการต่อสู้ได้ 2 turn นั่นเองนะครับผมจากจุดนี้ก็จะทำให้ซิกนาริเอลนะครับผมหรือแองโกไลออนเนี่ยสามารถใช้ defense ต่อสู้ได้นะครับผมเป็นอะไรที่ดูดีมาก ส่วน skill นะครับผมบอกว่าinterfere MP ค่าได้2นะครับผมเลือก0ถึง5นะครับผมจากนั้นดูการ์ดใบบน 1 ใบจากกองฝ่ายตรงข้าม ถ้าการ์ดนั้นมี MP ค่าไล่ตามที่เราเลือกนะครับผมธาตุดิน 1 ใบเนี่ยจะดาบบวก2โล่บวก2เป็นระยะเวลา2 turn จากจุดนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่แอบสุ่มสักนิดนึงนะครับผม0ถึง5อะไรที่กว้างมากนะครับผมบอกได้เลยนะฮะ ก็ใครใช้ติดเนี่ยครับมันก็จะเป็นท่าบวกพลังแบบinterfere นั่นเองนะครับผมก็ดูดีมากๆนะครับผมใบถัดไปครับผมบอกได้เลยว่าเอามา buff ให้กับเจ้าแองโกไลออนแบบชัดเจนเลยนะครับผมนี่เลยฮะ คือเจ้า Angolion Shaman นะครับผมเป็นซิลค่าไล่1ค่าใช้1ดาบ4โล่7นะครับผมนัยยะหลักๆ คือมาเป็นใบรองรวมร่างได้นะครับผมแต่การที่จะเอามาเป็นใบรองรวมร่าง skill ก็ดูดีครับผม skill บอกว่าจะ3 MP นะครับผมแล้วก็2 spell ด้วยนะครับผมมี Angolion นะครับผม The Earth Spirit ฝ่ายเราในสนามนะครับผมนำซิลฝ่ายตรงข้าม1ใบไปที่ Defense Line อยู่ๆก็ผลักลายฝั่งตรงข้ามลงไป Defense นั่นเองนะครับผมและอีกอันนึงครับ skill บอกว่าจ่ายได้แบบ Interfere 2 MP ครับ พร้อมกับ1 spell นะครับผมย้ายเป้าหมายการโจมตีนะครับผมไปที่ธาตุดินใบอื่นนะครับผม1ใบฝ่ายเรา เมื่อมาที่ Angolion นะครับผม The Earth Spirit นะครับผมฝ่ายเรานั่นเองก็คือไม่ว่าธาตุดินของเราตัวไหนเนี่ยถูกโจมตีใช่ไหมครับก็จะย้ายไปต่อสู้กับ Angolion นั่นเองนะครับผมก็จะทำให้ ability ของ Angolion ทำงานเนาะก็คือแบบถูกโจมตีบวกพลัง2หน่วย2 turn นั่นแหละครับดูดีไปเลยนะฮะ ในเรื่องของการ แก้เกม ในรูปแบบของ curse เนาะก็จะใช้เจ้า Rune Fairy นะครับผมจากจุดนี้ผมเลือกใส่ Rune Fairy มา3ใบนะครับผมหลักๆนัยยะก็คือเอามาลองรวมเป็นใบรองรวมร่างนะครับผมแต่เขามี skill ด้วยนะครับผม skill บอกว่าจ่าย2 MP นะฮะมี Earth Master Heart นะครับผมฝ่ายเราในชายนะครับผม ล้างผล curse นะฮะจากฝ่ายตรงข้าม 1 ชนิดนะครับผมให้กับซิล1ใบ จากนั้นซิลฝ่ายตรงข้าม1ใบนะครับผม ติด curse ชนิดนั้น โดยมีจำนวน turn เท่ากับจำนวน turn ที่เหลืออยู่ของ curse ที่ถูกล้างไปนั่นเองนะครับผม คืออาจจะสับสนนิดนึงเนาะอธิบายย่อๆครับผมก็คือ สมมติ ผมติด Poison Curse เหลืออีก turn เดียวจะ dead แล้วนะครับผม เราเนี่ยใช้ skill ของ Rune Fairy ครับ แต่เงื่อนไขของเขาก็คือ Master Heart ของเราเนี่ยจะต้องมีรูปแบบ Earth เนี่ยอยู่ในชายนะครับผมเราก็จะใช้ skill นะครับผมย้ายผล curse ที่เรามีครับไปใส่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผมยกอย่างเช่นผมติด Poison Curse 1 turn ก็โยน1 turn เนี่ยครับ Poison Curse เนี่ยไปให้ซิลฝั่งตรงข้ามเลยครับผมครบ1 turn เขา dead ก็จบเลยนะครับผมประมาณนั้นนะฮะ ability ถัดมาครับบอกว่าซิลนี้ block curse นะครับผมและใช้ค่าโล่ในการโจมตีได้นะครับผมเอาจริงค่าโล่คือน้องไม่ได้สูงนะครับผมก็คือแบบว่าถ้าจะตีก็ต้องจังหวะหลุดๆเนาะประมาณนั้นครับผมก็จะใช้ได้นะฮะ ใบถัดไปนะครับผมเป็นใบสุดท้ายที่ผมแอบใส่มา 2 ใบนั่นก็คือวานาอันนะครับผมคือเป็นอะไรที่ ค่าไล่หนักนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่ main deck ของ deck นี้ด้วยนะครับผม main deck ของเราก็จะเป็นAngel Divine นะครับผมวานาอัน MP ค่าไล่4นะครับผมค่าใช้3ดาบ9โล่12นะครับผมก็มีทางรวมร่างครับรวมร่างดิน1ใบดาบ11โล่13นะครับผม จากจุดนี้เป็นซิลโล่สูงเนาะอ่ะมี skill ด้วยครับบอกว่า จ่ายได้แบบ interfere 2 MP ธาตุดินอื่น1ใบนะครับผมค่าโล่เนี่ยบวกตามค่าชายของตัวเองนะครับผมก็คือของซิลนั่นเอง2 turn นะครับผมยกตัวอย่างเช่นเจ้า ซิกนาเรียลนะครับผมมีค่าชาย3นะครับผมถ้าได้รับผล skill ของวานาอันไป ก็จะบวกพลังค่าโล่3หน่วยนั่นเองครับผมจากจุดนี้นะครับผมถ้าเกิดเราทำงานร่วมกับสฟิงค์เราก็จะสามารถใช้ค่าโล่สู้ได้นะครับตัวเป็นเริ่มเลยนะฮะคราวนี้ Mystic ที่ติด Earth นะครับผมทำให้ability ของสฟิงค์ทำงานได้ง่ายนะครับผมก็คือขอให้มี Earth นะครับผมแล้วก็แองโกเลออนเนี่ยก็ขอให้มี Earth เช่นเดียวกันในชายเนาะนั่นก็คือ แหวนดินนะครับผมอันนี้ขาดไม่ได้นะครับผมจากจุดนี้นะฮะจะไม่ค่อยเลือกใส่ให้กับ ซิกนารีเอลนะครับผม Divine Angel จะไม่ได้ใส่นะครับผมถ้าผมเลือกใส่ผมจะใส่ให้กับเจ้าแองโกไลออนนั่นเองนะครับผมเพราะว่าแองโกไลออนเนี่ยเป็นซิลค่าชาย2นะครับผมแล้วก็บวกค่าโล่ด้วย 1 หน่วยจากแหวนด้วยนะครับผมก็จะทำให้ธาตุดินเนี่ยใช้โล่ตีค่อนข้างหนักนะครับผมหลังจากนั้นครับผมเป็นใบที่แบบว่าตั้งโต๊ะเลยนะครับผมนั่นก็คือ Base of Hermit นะครับผม Base of Hermit บอกว่า PA 4 turn ability ครับธาตุดินฝ่ายเราใช้ค่าโล่ในการต่อสู้นะครับผมจากจุดนี้ถ้าเขาไม่ทำลาย Base of Hermit นะครับผมเป็นอะไรที่สนุกสนานของธาตุดินนะครับผมเพราะว่าค่าโล่ค่อนข้างสูงนะครับผมตัวใหญ่ๆวิ่งไปตีเนี่ยคือดัดเดือดมากๆนะครับผมหลังจากนั้นก็ยังเป็น Earth อยู่นะครับผมแล้วก็เป็น Earth ที่ ไม่ interfere เหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Snare นั่นเองนะครับผม Snare เนี่ยครับผมมี ability บอกว่ามีธาตุดิน 2 ใบขึ้นไปในสนามเราซิล1ใบติด Stone Curse 2 turn นะครับผมมี hashtag เป็น Earth ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมพอเราใช้เสร็จก็ตก drop ไปนะครับผมตกชายไป ใบถัดไปนะครับผมที่ยังคงติด hashtag Earth อีกนะครับผมและเป็น interfere ด้วยนะครับผมจากจุดนี้ใบนี้ดีมากครับผมเป็นผมจะเล่น deck นี้ผมจะใส่ 3 ใบกันเลยทีเดียวนะฮะจ่าย2 MP แบบ interfere นะครับผมเป็นประเภททารอตนะครับผม PS 1 turn เท่านั้นนะครับผม ability บอกว่าธาตุดิน MP ค่าได้ 2 ขึ้นไปนะครับผมที่ติด Mystic นี้ใช้ค่าโล่ในการต่อสู้นะครับผมและถ้าซิลที่ติดเป็น hashtag mage ด้วยนะครับผมค่าโล่จะบวกขึ้นอีก 1 หน่วยด้วยนะครับผมจากจุดนี้วันอันก็จะได้รับผลตรงนี้ด้วยนะฮะเพราะเป็น mage นั่นเองนะครับผม อ่ะอีกใบหนึ่งที่ไม่ interfere ครับผมแต่ไม่ติด hashtag Earth ครับแต่ทำให้เราสามารถโจมตีนะครับผมด้วยค่าโล่ได้นะครับผมนั่นก็คือเจ้าแหวนใบนี้นั่นเองนะฮะเป็น Mystic ประเภท Relic นะครับผม PS 1 turn เท่านั้น ability ก็คือซิลที่ติด Mystic นี้โจมตีด้วยค่าโล่แทนค่าดาบได้นั่นเองนะครับผมฝั่งตรงข้ามต้องเปลือง Mystic ในเรื่องของการทำลายมายิงแหวนนะครับผมทำให้เราแบบว่าไม่สามารถโจมตีค่าโล่ได้ก็ค่อนข้างเปลืองฝั่งตรงข้ามเนาะแต่จากจุดนี้มันดีกับเรานะครับผมเพราะว่าจ่ายแค่1เท่านั้นครับผมแล้วก็ใช้ค่าโล่วิ่งตีได้เลย เป็นอะไรที่ดูดีมากนะครับผมจากจุดนี้ก็จะทำเกมนะครับผมหลักๆก็จะเป็น Angel Divine นะครับผมจากชุดเอคเซียมาตั้งโต๊ะนะครับผมแล้วก็รวมร่าง เจ้าซิกนาเรียลยืนด้านหน้านะครับผมส่วนแองโกเลออนเนี่ยมาเป็นตัวช่วยตีเพิ่มนั่นเองนะครับผม นะจากจุดนี้นะฮะก็จะตั้งบอร์ดประมาณนี้แล้วก็ใช้ Mystic Hashtag Earth นะครับผมสักใบหนึ่งนะครับผมให้ลง drop ไป แล้วก็ใช้ผลของเจ้าสฟิงค์นะครับผมมาทำให้เราสามารถโจมตีด้วยค่าโล่ได้นั่นเองครับผมจังหวะบวกๆนะครับผมใน turn เราใน turn เขาฝั่งตรงข้ามหรืออะไรก็ตามเราวิ่งไปตีนะครับผมมีวานาอันในสนามแล้วเราใช้ค่าโล่ตีอยู่โดนแก้โดนกันอะไรทำให้ค่าโล่เราลดนะครับผมก็ทำให้วานาอันเนี่ยสามารถใช้ skill นะครับผม buff พลังขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผมส่วนแองโกไลออนบอกได้เลยครับว่าเขาเป็นตัวที่รอถูกกระทำก่อนนะครับผมแล้วก็เขาก็จะบวกพลัง 2 หน่วยเนาะแต่จากจุดนี้ก็จะมีเจ้าแองโกไลออนชาแมนเนาะก็จะเป็นตัว save นะครับผมที่แบบว่าธาตุดินใบอื่นนะครับผมแล้วก็โยกเป้าไปสู้กับแองโกไลออนนั่นเองนะครับผมจากจุดนี้ผมมองว่า list deck ค่อนข้างเหนียวเลยนะครับผมแต่เป็น list deck ที่เหนียวด้วยแล้วก็บุกตีได้ด้วยนะครับผมในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยพะวงว่าเราจะใช้ค่าดาบสู้หรือเราจะใช้ค่าโล่สู้ตอนไหนยิ่งมี Mystic ไล่ได้แบบ interfere ด้วยเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันแก้ยากมากๆนะครับผมเนาะโอเคครับผมจากจุดนี้ก็ประมาณนี้ครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันไม่ใช่ list deck ที่ดีที่สุดนะครับผมมันมีอย่างอื่นที่สามารถโมได้อีกนะครับผมใครอยากโมก็ลองไปปรับเปลี่ยนปรับเล่นดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนครับผมเพียง ผิดพลาดประการใดไม่ถูกใจใครยังไงต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ